สัปดาห์หน้ามีอีกหนึ่งคดีนะคะที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอติดตามนั่นก็คือกรณีของคุณพิธาเกี่ยวกับการถือหุ้น ITV วันนี้เนี่ยก้าวไกลได้มีการเผยแพร่คลิปนะคะเป็นความยาวเนี่ยประมาณ7นาทีเปิดหลักฐานข้อเท็จจริงแล้วก็ ในคลิปคือเขาเชื่อเป็นอย่างยิ่งแหละว่าคุณพิธาเนี่ยจะรอดพ้นจากคดีหุ้นสื่อ ITV แล้วก็จะได้กลับมาเป็นสสแล้วก็อาจจะได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในรัฐสภาอีกครั้งหนึ่งโดยคลิปนี้ค่ะทุกคนก้าวไกลเนี่ยเขาก็ยกผลโพลต่างๆที่สะท้อนความนิยมของคุณพิธาแล้วก็พรรคก้าวไกลจนกระทั่งก้าวไกลเนี่ยคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา นอกจากนั้นยังมีการระบุด้วยนะคะว่ามีกระบวนการพยายามทำให้คุณพิธาเนี่ยหลุดจากการเป็นสสส่งผลเชิงจิตวิทยาต่อการโหวตนายกจากการกล่าวหาว่าถือหุ้นสื่อมวลชนอันเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญโดยก้าวไกลเขาเปิดหลักฐานที่เป็นคลิปวิดีโอนะคะขณะที่ ITV เนี่ยออกอากาศวันสุดท้ายก็จะเป็น ภาพนี้นะคะ ที่เป็นทาง ITV เนี่ยเขาได้ออกอากาศวันสุดท้ายคือวันที่ 14 มกราคมปี 51 ก่อนหลังเวลาเที่ยงคืนจะปิดตำนาน ITV ไปตลอดกาลนอกจากนี้ก้าวไกลเขาเชื่อนะคะว่าคุณพิธาจะไม่ถูกตัดสิทธิ์หรือหลุดจากการเป็นสสเพราะ ITV ไม่ใช่สื่อมวลชนแล้วด้วยเหตุผลดังนี้ค่ะทุกคน 1 ก็คือไม่มีใบอนุญาตคลื่นความถี่เนื่องจาก ITV ถูกรัฐบาลไทยเนี่ยแจ้งยกเลิกสัญญาตั้งแต่ปี 50 2 ค่ะ หลังจากที่มีการออกพรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยก่อให้เกิดสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ส่งผลให้ ITV เนี่ยต้องเลิกประกอบกิจการโทรทัศน์รวมถึงยังมีคดีพิพาทเกี่ยวกับค่าเสียหายในศาลปกครองกับรัฐบาลไทยด้วย 3 ค่ะคิมประธานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV เนี่ยยืนยันต่อศาลค่ะว่า ITV ไม่มีพนักงานไม่มีรายได้จากการทำสื่อไม่มีการทำสื่อแล้วก็ยังไม่มีแผนจะทำสื่อด้วยและถ้ายึดตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ก็ไม่น่าห่วงเพราะศาลเคยเห็นว่า หากไม่มีรายได้จากการทำสื่อเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นสื่อ 4 ค่ะ ไม่มีหลักฐานจดแจ้งการพิมพ์จึงไม่อาจเป็นผู้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์อื่นได้ 5. ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการภาพยนตร์วีดิทัศน์และสื่อโฆษณาจึงไม่อาจประกอบกิจการได้ 6. ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยเคยชี้ว่า ITV ไม่ปรากฏหลักฐานการดำเนินการสื่อวิทยุโทรทัศน์แล้ว หรือต่อให้สมมุติว่าเป็นสื่อมวลชนจริงเนี่ย คุณพิธาก็มีหลักฐานว่าไม่ได้ครอบครองหุ้นตั้งแต่วันสมัครสส ก็คือตั้งแต่ยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.ตอนเป็นสสปี 62 คุณพิธาเนี่ยแจ้งชัดเจนว่าถือหุ้นดังกล่าวในฐานะผู้จัดการมรดกจากพ่อที่เสียชีวิตหรือหากศาลมองว่าถือหุ้นสื่อจริง หุ้นเนี้ยก็มีสัดส่วนเพียง 0.00348% เท่านั้นไม่สามารถครอบงำสั่งการให้ทำการใดๆหรือไม่ทำการใดๆได้ แต่แอนขอตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ คือ ตีความแบบนี้ก็ได้นะ แต่ มีอีกมุมนึงเหมือนกันน่ะที่บอกว่า ไม่ว่าคุณจะถือหุ้นในจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเป็นการถือหุ้นสื่อไง คือ จะออกมาในมุมนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นก็คือแต่ คือหลักการนี่คือถูกนะคะหลักการที่ชี้มาว่าเฮ้ย เพราะ กฎหมายอ่ะคือถ้าเราไปดูวัตถุประสงค์ของกฎหมายนี้คือ เขาไม่อยากให้นักการเมืองมาถือหุ้นสื่อเพราะว่ากลัวจะไปครอบงำสั่งการอะไรใดๆเพราะฉะนั้น ถ้าเราตีเจตนาวัตถุประสงค์ในจุดเนี้ย ก็มองแบบนี้ก็ได้ว่าอุ้ยถือหุ้นแค่ 0. เนี่ยมันจะไปสั่งการไปครอบงำอะไรไม่ได้แต่ ถ้าแบบเอาแบบเห็นตรงเป๊ะเลยแบบว่า ก็จะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่จะ1หุ้นหรือกี่หุ้นก็แล้วแต่ถ้าคุณถือก็คือมีความผิดคุณก็อาจจะแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่ดุลพินิจศาลเลยนะคะว่าศาลท่านจะแบบตีความกันว่ายังไงแต่อันนี้คือจากที่ก้าวไกลเขาทำคลิปมาสรุปแบบให้เข้าใจง่ายๆนะคะคือ 1 ITV ไม่ใช่สื่อ 2 ITV ไม่มีคลื่นความถี่ 3 ITV ไม่มีใบอนุญาต 4 ITV ไม่มีรายได้จากการทำสื่อ 5 คุณพิธาถือหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกและ 6 ถ้าคุณพิธาถือหุ้นจริงก็ถือเพียง 0.00348% ไม่สามารถสั่งการครอบงำใดๆได้ก้าวไกลเน้นย้ำว่าที่สำคัญคือตอนนี้ไม่มี ITV แล้วคุณพิธาไม่เคยไปออกเวทีดีเบต ITV ไม่เคยใช้ ITV สร้างความนิยมให้ตนและพรรค ITV ไม่เคยออกข่าวใส่ร้ายป้ายสีพรรคอื่น ITV ไม่ได้นั่งจดรายการ fake news ให้ผู้อื่นเสียหายจนทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมขณะที่คุณพิธามีความมั่นใจในข้อมูลข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานทั้งหมดดังนั้นไม่มีอะไรต้องห่วงกังวลรอติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญช่วงบ่ายวันที่ 24 มกราคม โดยมีรายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าคุณพิธาเนี่ยถูกกล่าวหาว่ามีหุ้นในสื่อมวลชน ITV ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้คุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่ผู้แทนราษฎรชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นก็รอดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างที่ก้าวไกลเขาทำคลิปออกมาหรือไม่